คันนี้ลอยเหรอ
รถเทพ คันนี้ลอยหืม ข้างหน้าจัดเลยยิงแม่งเลย
มี
ข้างหน้าเหรอ คนเดียวเลยเหรอ
วะ
โหดร้าย
คนเดียว
อึกมังมาก
เขาแบบดูไพ่แล้วว่ามาคนเดียวโหดกว่า
<laughs> บ้านเฉียว
Welcome to my perfect script. Now all we have to do is jump, and now the plan begins.
อืม
I'll be watching you.
ว้าว ไปไหนครับเนี่ย
อืมนู่นเลย โนวาบาซ่า
ไปจัดไป โนวาบาซ่า
ถึงไหม
ถึงแต่มีตี้หนึ่งถึงก่อนเรา
ถึง
เฮ้ยเขาลงเฉียง
ไม่มันเดียวนี่
เสร็จเราอย่างเงี้ย
อุ้ย
We've got a bunch of quacks landing nearby.
วัวเยอะ
ก็ว่าเยอะ
วัวเยอะ
ปืนก่อนเลย
โชคดีมีชัย กูโดนแน่
<laughs> ได้ปืนแล้ว ไอ้เหี้ย
Found a vertical foregrip.
แม่งเอ้ย
Level two.
They're having all the fun without us! We need to catch up, quick!
แวกแวก
แกวกแกวก แกวกแกวก มันร้องอะ คนเยอะร้อง
The next safe zone is close, but let's not get predictable here.
แต่เมื่อกี้เห็นคนแถวนี้เหรอ
โอ้ยไม่มีเกาะ อุ้ย
คนอยู่นี่
Over here! Ha ha! With haste, my friends! Oh, but we only have thirty quacks to get to the safe zone!
พี่เขายิงกันแล้ว
There's an extended S M G magazine.
Move it! We've only got ten quacks to get to the
Level four.
อยู่ไหนอยู่ไหน
safe zone! Hey, there's a tactical
เออ ตกใจหมดเลย
jockey.
เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย
Quack right through that shield!
อันนี้มาเลย
Reloading ammo! <laughs>
Reloading, and it's just joking.
I'm down!
แตกเลยอย่าปืนเขาแรงกว่า
Okay, duck side is down.
ไอ้ไอ้บุกเดี่ยวปะเนี่ยไอ้เหี้ยบุกเดี่ยวปะเนี่ย
เหรอ
How could anyone abandon a duck as cute as me?
เออเขาเดือดจัดเลย ระวังระวังแถวนี้แหละนั่นไง ข้างบน
โอ้
แม่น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 
Reload time. You think this is a bug in my programming?
มันยังอยู่ข้างบนนั่นแหละ
Enemy shield check.
เฮ้ย
เชียร์วาร์ปมาแม่งโดนตีตีหนึ่งพอดีเลย เออโอ้โหเจ้าเอาว่ะเก็บเก็บสองว่ะ
Your performance was barely adequate.
เอาเรื่องเกินเอาเรื่องเกิน
It's been a pleasure to witness your final blaze of
ที่ชุบอยู่ ไหนวะดูนู่น
ที่ชุบก็ตรงศพกูเลยชุบ
glory.
ตรงศพกูก็ได้
Using medkit.
อ๋อเหรอชุบมันศพมึงได้เหรอ
กับ ใช่ชุบตรงศพกูได้กับไอ้ชุบตรงแท่นเสา ถ้าเกิดยังอยู่ใน ยังไม่ยังเขาเรียกว่ายังอยู่ในขอบเขตวงนี้ชุบตรงศพกูได้เลยแต่ถ้าเกิดแบบวงบีบแล้วอย่างนี้ เฮ้ย มันยังดักอยู่เหรอ
Tired.
พี่หมอ นี่
Enemy shield shattered.
มันยังดักอยู่ เลย
You got me? Think again. The sponsor box is on its way. Never
ทีเดียว
หมด
Human nature
ทีเดียวมันชักแม็กอยู่เหมือนกัน
หมด โอ้
แหวงเอ้ย
ย
พี่ชมมันเล่นเก่งจังวะ
ไม่ได้หมดตอนนี้
เอาใหม่ดิอ่ะเกินไปเกินไปเกมต่อไป เอ อ
Intelligence five, Fortitude seven, Mobility zero.
เจอความหล่อเท่ของรถหน่อยเป็นไง
Boring.
โอ้
Next!
อืม
แม่งถีบ ด้วย
Don't worry.
เป็นคน อารมณ์ร้อนครับ
The truth always comes out.
ต้องถีบไว้หน่อยอารมณ์ร้อนก็เลยถีบนะ
โอ้
อืมเขาเรียกว่าเป็นการถีบเพื่อให้ปืนเร่งไว อีกแล้วเหรอ
ว้าวคนเดียวอีกแล้ว
โอ้ก็เถื่อนเกิน
เจ๊นี่ล่องหนนี่ใช่ไหม
แม่นแล้วเจล่องหนนะ
บอกว่า
อันติเมตนางล่องหนนะ
อืม
I know each of your ratings, but I hope your performance will surprise me.
อื ม
And now, the plan begins.
ไปนู่นไปนู่นแมวลงตรงนี้ไปนู่น
Watching you.
ตรงไหนวะ
มันจะไปกองบัญชาการเลย
จัดไป เยี่ยมมึงไปไวจังวะเจ้านั่นอ่ะ
มันพุ่งดิ่ง
เออดิ่ง ลิงก็ติด
ถ้าดิ่งก็จะเร็ว เราก็ต้องแบบ curve อืม
<laughs>
อืม อืม
เราจะถึงหรือเปล่านะ
แวะข้างทางเอาแล้วกัน
ถึงอยู่ถึงอยู่ เข้าไปในนี้ก่อนแล้วกัน มานี่โปเกมอน
Sheriff, it's patrol time.
เรียกออกมา
Me to the punch? Sick.
Heads up, fellas. Enemy squad inbound.
เฮ้ย
มี คนลง
Ready for a scrap.
อะไร
มีคนมา
Looks like we're pretty close to the safe zone.
หาปืนก่อนแล้วจังหวะนี้
Sheriff, over here.
เดี๋ยวนะ
เจอ
Your performance was... Supply chest sighted.
รอแป๊บนะขอความอย่าง สบายใจก่อน
Enemy shield shattered. The safe zone will shrink in thirty seconds, but it's nearby.
แตกหนึ่ง
Solid upgrade.
Light on my feet.
Optimal supercharge.
เอ้าไอ้ที่หนึ่งนี่ไอ้ไอ้ที่มันคุณ
It's been a pleasure to witness your
โจ
จริงไหม เนี่ย
final blaze of glory.
เออตายไปเลยเนี่ยไอ้คนนั้นแหละ
อ๋อเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยอย่างงี้
เอกูเคมก่อนละ กูข้ามก่อนละ
เรียบร้อยเลยที่หนึ่งเอ๋ย
ไงอะมาคนเดียว
Reloading. And it's jammed. <laughs> Just joking. Ten seconds and we're still this far.
แหม โดดยิงหญิงหญิงนะ
Botch this up.
Sheriff, let's scope that area.
พี่พี่เขาที่หนึ่งอะนะเว้ย
เจอกูก็ดับไปแล้วอะ
Time to upgrade my traits.
เฮ้ย
Can't afford to fall behind.
โหดร้าย จริง
ไม่ใช่ทีหนึ่งหรอกมันก็แค่ยิงเยอะเมื่อตายที่แล้วนั่นแหละโอ้
Open fire.
เอา
Target armor destroyed. What?
อะไรอะ
เรียบร้อยกูแค้น
Target down.
ในตัวนี้มานานแล้วไม่ชอบเลย
Let's keep up the chase. Sent you all on your way.
เฮ้ย
เอ็ม สี่ เจ้าเอ็ม
Every single last one of you.
สี่ เจ้าอะ
แป๊บหนึ่ง
ก็ต้องยิงรุนแรงซีอย่างเงี้ยไป
There's no escaping justice, and I'm never late to dish it out.
แข่งนู่นเพื่อน
Sheriff, let's scope that area.
ยิงหน้าเราเหรอหรือว่าไงวะ
อยู่ข้างหน้า
Guess where I am.
เฮ้ยไปไหมล่ะ
แตกหนึ่ง
What a bore. Don't you have a will of your own?
แตกสอง
Your performance was...
เจอสองเหรอกำลังไป
เพื่อนมันอีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ
Reloading, and it's jammed. <laughs> Just joking. It's been a pleasure to witness your final blaze of glory.
เฮ้ย มีรถด้วย
รถแรงนะเว้ย
หมดเวลา
อืม
ย้อนกลับวุบ
อยู่ไหน
เฮ้ยปืน Predator ก็แรงนี่หว่า
แรงแรง
ของดี
อยู่ไหนวะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
Time. Enemy shield shattered. Reload time. You think this is a bug in my programming?
เออ
Target should be active soon. We should check it out.
สีสันดิเจอสีสันไปดิ
It's been a pleasure to witness your final
อะไรอะ
ปืนสีสันไง
blaze of glory.
ว่า
Restoring shield. What a pain.
ลองขึ้นดิลองขึ้นดิ
แป๊บหนึ่งเติมเกาะ
จะเป็นไนโตรลงก่อนแล้วกันฟาร์มก่อนอ๋อโอเค
ขอของแต่ง
อืม
Predator หน่อย
นี่ในศพนี้ก็มี
เฮ้ยด่าเรียกเล่น <laughs> มาเรียกตอนนี้
จริงเหรอ
<laughs> มาเล่นกันคือมัน
ขอยิงปืนก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่นานก็เพิ่งมาจากงานวันเกิดน้องสาว
ฮ่าฮ่า
เมื่อวานวันเกิดเพื่อนวันนี้เกิดน้องสาวเนี่ย
โอ้โหงานอีเวนต์เต็มว่ะ
แต่อืม
เฮ้ยใครยิงอะไร
Got it. Target armor destroyed.
อ้าวลงมา แล้ว
Hunt it down. Empty clips are a
Enemy knockdown.
สวยดิ
definite no.
ว้ยปืนนี้ยิงนิ่งกว่าที่คิด
Sheriff, it's patrol time.
เอาปืนนี้แหละปืนเมน
Sheriff, let's scope that area.
Predator ยิงแรงแน่นดิ
It's been a pleasure for the final
สวยไปดิ
โอ้ยแน่นปืนมันแน่นอย่างก็ปืนนี้
blaze of glory.
โอ้ย
ชอบอ่ะ
That's one bird down.
แน่นอน แม่นมาก นี่ส่งหน่วยลาดตระเวนไป เก็บ
Sent you all on your way, every single last one of you.
วงก็จะบีบบ้าเอ้ย
ตัว
อ้าว
อ้าว
ติดติดติดหินติดดินติดดิน
อะไรวะ โอ้โหรถติดดิน มีคนประหยัด
<laughs> เบรกเลยเจ้าขึ้นไปเก็บข้างบนสิ
ไหน
ไอ้ข้างบนเราอะ ตาสัญลักษณ์ เด้งเกาะ สวยเกาะม่วงทันที
Upgrade successful. Tactical module iteration complete.
อื ม เออ
โอ้ยโอ้ยขับขับอะไรของท่านครับ
โอ้โอ้ รถแรงรถแรงไปโทษที เกาะว่ะไม่ใช่เกาะ นี่เลยของของเนี้ยของเนี้ยของแจ่มแมวอ่ะ แต่ต้องรอเวลาปะ
เรียก อืม
จริง
เรียกเลยเรียกคน เลย
Angle foregrip spotted. Level two.
เออใช้งานกล่องสวรรค์
No space out now. It's time to choose an upgrade.
เฮ้ย
มันเห็นมันเห็นตัวกูแล้วตัวปลอม
โอ้สโคปแปดเลยเหรอ
Sheriff, it's patrol time.
ไหน เจ๋งมากเพื่อน
Enemy shield shattered.
มีอีกมีอีกมีอีก
มีมีมี
Careful, guys. Watch your six. Sheriff, over here. Reload. Let's rumble.
นู่นนู่นนู่น
You all on your way. Every
Couple looks interesting.
target armor destroyed. Hunt them down.
โอ้ฟิลิเตอร์
Sentinel, stay alert.
ของดีนี่หว่า
เดือดไหม
Arrived. Eliminate.
ตอนนี้คุณเป็นยมทูตแล้ว
มีอีกมี อีก
You know, this place is good.
ไหน
เฮ้ยเขาสลิงมาเลยเขาเขายิงบนสลิงเลยนะ
I like it. Sheriff, let's scope that area.
เรียบร้อยจ้า
เดี๋ยว ตายเหรอ
Sent you all on your way, every single last one of you.
แม็กสวยงาม
มีอะไรให้ใช้ ไหม
There's no escaping justice, and I'm never late to dish it out.
The next safe zone is close.
ก็โอเคปืนนี้ก็โอเคแล้ว
Reloading. Let's rumble. Airdrop's landing nearby.
A new Reaper has arrived.
Ready for some action.
ไหนดูซิมีของอะไรแจ่มแมวไหม
Anyone down to go Reaper hunting?
หมวกม่วง
Helmet spot.
เอ เคสี่สิบเจ็ด
Level three. It's all ours. Let's leave those chumps a nice empty box.
อืม สโคปแปดเลยเหรอ สโคปแปดต้องใช้กับสไนอย่างเดียวเลยเว้ย อ่า เอานี้ดีกว่าถ้างั้น คือเดิมไป
โอ้
เราควรจะต้องเข้าวงนะเพื่อนเอ๋ย
Not far from the safe zone now. thirty seconds left.
รถเทพไปดีกว่าไป
เฮ้ย คันนี้ลอยเหรอ
รถเทพ คันนี้ลอยหืม ข้างหน้าจัดเลยยิงแม่งเลย
Zero.
มี
Hunt them down.
ข้างหน้าเหรอ
Reloading.
ข้างๆ
Sayonara.
ที่เขานั่งยองอยู่อะนั่งยองทำไมก็ไม่รู้อะ
Enemy eliminated. System upgrade complete.
หลบ
Let's keep hunting these criminals.
เทพมาก
เหลือหน่วยสิบ
How are none of us in the safe zone?
หน่วยอะ เยอะจัง
There's no escaping justice, and I'm never late to dish it out.
ใช่เลย เจ้า ขับสิ
ไหนมันขับยังไง
อ่ากดอะไรวะขึ้นรถขึ้นรถยังไงวะไปมันน่าจะยิงมันยิงบนรถได้นี่ใช้เมาส์ในการคุมทิศทางเออเอาโอเคเราได้เรื่องแล้วจังหวะเนี้ย
มันลอยยังไงอะ มันลอยสูงกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
หรือได้แค่นี้ โอ้ไปไหนอะ
ไปเลยกล่องไอเสาเสาเห็นเสาปะเสาเหลืองในแมปกลางแมปเลยเสาเกาะ
เสาเหลืองตรงนู้นเลยเหรอเปล่าวะ
ใช่ไหมใช่ดิกลางกลางวงอ่ะหืมนั่นคือเสียงอะไรตึ๊บเนี่ยคือเสียงอะไร
ไม่รู้
รถจะระเบิดเหรอไม่ใช่มั้งเออนี่แหละลงหืมกระสุนสวยอือฮึ
ต้นตออยู่ดักยิงคน
ใช่เลย
Sentinel, stay alert.
เยอะ
Hit you.
เจอ
Enemy shield shattered.
เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้
Reload time. You think this is a bug in my programming?
รอบ แป๊บหนึ่ง ฝั่งหนึ่งอยู่
Sheriff, it's patrol time.
Performance was barely adequate.
เจอ
Sheriff, let's scope that area.
อยู่คนคนละโซนเลยแป๊บหนึ่งรอแป๊บนะโอ้ต้องวิ่งอ้อมไกลเลยว่ะรอแป๊บ
Guess where I am.
Looks like we're pretty close to the safe zone.
Take this. Enemy shield shattered.
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
No hurry.
อยู่ในนี้เหรอหรือว่า ไง
We've got time for a reload.
Sheriff, over here.
จัดการแล้วหนึ่ง
Sponsor box is on its way, and everyone's
อยู่ตรงฝั่งมึงนี่หว่า
ไม่รู้หมดยัง
for it. Human nature is truly a sight to behold.
Not far from the safe zone now. thirty seconds left.
ลาดตระเวนกัน
กำลังไปไม่มีแล้วไม่มีใครแล้วฝั่งนั้นฝั่งที่กูเดินฝั่งที่กูเดินมาไม่มีแล้ว
ฆ่าไปสองไม่แน่ใจเจอ
Sheriff, it's patrol time.
Think you got me?
ตรงนี้
Let's go exploit that security gap. What up?
รอแป๊บ
Enemy shield shattered.
มีมีตรงกูมี
This place is good. I like it. Sheriff, Sentinel, stay alert.
ตรงกูมีตรงกู มี
We're close to the safe zone, but
กำลังไป
So vulnerable.
only have ten seconds.
Getting
เมีอีก
Reload. Let's rumble. Target down.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
How are none of us in the safe zone?
งาม งามงามแท้
Sayonara. It's all over, baby.
หมดยัง
หมดละสองคนหมดละ เพิ่มกรอบแป๊บหนึ่ง
Expanded jetpack detected.
Restoring shield.
Level four. Restoring shield.
อืมตกใจ โอเคขอของหน่อยนะครับนั่นแหละ
I spot a tactical stock. Level two.
วงกำลังบีบ
ลงไปละรถก็แตกละบ้าจริงเชียว
Sheriff, let's scope that area.
แดงๆตรงนั้นคืออะไร
แดงๆคือกล่อง airdrop ที่มันลงมาแต่เมื่อกี้
โอ้
Sentinel, stay alert.
เสียงเสียง
It's not looking good.
ใกล้ตาย
กูก็เจ็บเหมือนกันนะ
Enemy shield.
You can't hide from me. Time for some real action.
ลบ
ต้องไปต้องไป
Three squads left.
Sheriff, it's patrol time.
It's interesting, please.
หลบหลบยาวเลยวิ่งยาวเลย
Over here.
วงวงก่อนวงก่อนแดง
บ้ามากบ้ามาก
Restoring shield.
ตายวงไม่ได้อะไรเงี้ย
Looks like we're pretty close to the safe zone.
ไอหมอนั่นยังไม่ตาย
ใช่ใช่มันก็คงจะ วิ่งเข้ามาเหมือนกันแหละ
Super airdrop coming in. Close, too.
โอ้ยาวกูเสี่ยงเสี่ยงเจอ
เสียงอยู่แถวไหน
Guess where I am.
คนมากเลยตามหลังเราแหละคิดว่า
วิ่งสำรวจ ครับ
Safe zone will shrink in thirty seconds, but it's nearby.
เจอ
Sheriff, it's patrol time.
Over there. The next step has already been planned.
อยู่ไกลกันเกินจังวะ
Using medkit.
Your performance was fairly adequate.
ระวังระวังนะ
Ten seconds. We're close to the safe zone. Pick up the pace. Reloading.
Restoring shield.
It's jammed. Just joking.
รอดไหมกูเข้าอยู่ในวงแล้ว
รอด
How are none of us in the safe zone?
Restoring shield. What a pain.
กูรอ
Sentinel, stay alert.
ไปเอาเกาะเพิ่มก่อน ได้เกาะนี้จะถึงเกาะแดงปะวะ
New Reaper has arrived.
ลอง
สวย
Anyone down to go Reaper hunting?
แดง
Saddle up.
ข้างหน้ามีแหละคิดว่านะ
Solid upgrade. I feel supercharged.
ไม่ได้ใช้ไม่ได้
There's no escaping justice, and I'm never late to dish it out.
ราช พันธุ์ ใช้โดรนแป๊บหนึ่ง
Sentinel, stay alert.
อืมอันติสี่สิบเจ็ดวิ
มีมีเจอคนข้างหน้าข้างบน
Careful, guys. Watch your six.
มันเลงเราอยู่เหรอ
ไม่แน่ใจเล็งกูหรือเล็งมึง
Reload time.
มันเห็นละ ใช่สองฝั่ง
You think this is a bug in my programming?
แล้ววงบีบเจริญละสไนสไนมีวงตรงนี้กับฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
This place is good.
สามเป็น สามเหลี่ยมมาตอนเนี้ย
I like it.
The next safe zone is close, so let's not get predictable here.
Not far from the safe zone now. thirty seconds left. Reloading. Let's rumble. Sentinel, stay alert.
ทางนี้ทางนี้
Think you got me? Think again.
Sheriff, this place is good. I like it. Sheriff, over here.
Enemy shield shattered.
ข้างในมีข้างในมี
Ten seconds.
โอ้ ยโดนละ
We're close to the safe zone. Pick up the pace.
ตรงกู
Over there.
Sheriff, let's lay down the law.
The next step has already been planned.
แม่ง เลย
Alert! The safe zone is beginning to shrink.
Here's your chance to stand out.
จริงไหมเนี่ย
Help me up.
How are none of us in the safe zone?
ตรงมึงเหรอมีเหรอ
Sheriff, scope that area.
อืม
ตัวน้ำอะหลิงป้อ
รอแป๊บนึง
เอ้ย
ข้างล่างเหรอ
หนีไปแล้วไปเลยไปเลยสู้ไปเลยไม่ต้องช่วยวงแรง
โหแรงจริง
ไม่ทันหลอยยิงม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 ัน หลอย
Sheriff, over here. Only one squad left.
เติมเลือดไหม
Time to dominate.
ใช่จัดเลย
Patching up. I wear these scars like badges.
วงมาถึงตูดแล้วนะเสียเปรียบนะ
อืมอย่าอย่า
อยู่งี้เสียเปรียบนะ
โหที่สองแล้ว
<laughs>
มันเหลือสองคนนะดิ
What? You think this is over? I don't need your sympathy.
บ้าจริง โอ้โหเขาเขาเขารู้อ่ะเขาดักตรงนั้นเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ตัวนี้เลยยิงกู
อืม บ้าจริงเชียวเจอกันใหม่ไอ้หนุ่มโอเคครับสำหรับเกม Farlight แปดสิบสี่ วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันในสนามรบหน้าจะเป็นยังไงจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่ามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผมเอาไว้เจอกันครับ